สวัสดีครับอยู่กับเราในช่องพลายทองเงินนะครับสวัสดีครับโอ้พยายสวัสดีครับ FC เลยครับผม นะครับ สวัสดีครับอีกพายไปเด้อพาหน่อย อันนี้ก็โอ้ FC ก็สวัสดี FC เหมือนกันนะครับผมไม่ต้องบอกครับสวัสดีเองเลยครับ โอ้นะครับไปอีกแล้วครับ วันนี้ก็ล้างแผลเสร็จนะครับก็จะพาพยายเดินอีกเหมือนเดิมครับผม เพราะว่า อาการบวมของแผลก็เริ่มจะดีขึ้นเลยครับถ้าได้เดิน มันก็ การบวมก็จะหายนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม อ่ะไปไงครับไปเดินอีกครับ
สวัสดีค่ะ
เนาะ
วันนี้เป็นอีกวันนะคะที่ต้องพาพ่อใหญ่ออกเดินค่ะ
ครับ เฮ้ย
เพราะว่าพ่อใหญ่มีอาการบวมที่ขา
ครับ
ต้องพาออกเดิน
ครับแล้วก็แผลตรงมันไม่ออกนะครับผมไม่ค่อยเจาะครับผมไม่ใช่เป็นการสมาธิแต่ยังไงครับเพราะว่าแผลใจดีครับผม สามารถเดินได้ครับผมไม่เป็นไรครับ
ก็ต้องพาเดินนะคะ อาการบวมที่ขาถึงจะหาย
การตรงมันก็ตรงมันไม่ค่อยจะออกครับ เอาไปปิดฟอย เอาผมยากเลยฮะ
ตกกระปิกกระปอยพ่อใหญ่ ตกมันไม่ค่อยออกค่ะ
ผมยากไปด้วยเนาะ
หุ่นก็จะเริ่มเพรียวขึ้นมาบ้างแล้วพ่อใหญ่ เพราะว่าพ่อใหญ่กินน้อยค่ะ โอ้มีหอบหญ้าไปด้วย
กินน้อยมาก
หอบไปนี่กินหรือเปล่าพ่อใหญ่
กินครับ
กินเยอะๆนะ ไปเดินเล่นสักหน่อยค่ะ ยืดเส้นยืดสาย เพื่อที่อาการบวมที่ขาจะได้หาย มาทางนี้ นึกว่าพ่อใหญ่จะไปทางนู้นไหม รู้จังเลยนะ มาทางนี้จ้า มาทางนี้ ไปไหนไปด้วยตลอดค่ะน้องหมา บรรยากาศตอนค่ำค่ะ ที่หมู่บ้าน20หลัง พ่อใหญ่เดินไม่รอตากล้องเลยนะพ่อใหญ่
อยากดื่มนะ ไม่ได้ดื่มหลายวันอยากดื่มครับ ดื่มติดต่อกัน2 วันอยากดื่ม
จำเอาไปเลย รอตากล้องหน่อยจ้า
ก็มาถึงที่
วันนี้จะ มาที่หน้าบ้านค่ะเมื่อวานไปที่หลังบ้าน
ครับวันนี้ก็จะ เดินผ่าน นี่นะครับ ปู่ย่านะครับผมก็จะ ให้ผู้ใหญ่กราบไหว้ปู่ย่าก่อนครับสาธุนะ เออครับผมทั่ว
เดินผ่าน ศาลปู่ย่าก็ทำความเคารพก่อนค่ะ
เจ้าจริงโยกำลังกายตามคนเจ้าสมบูรณ์ปลอดภัยด้วย ก็ให้ผู้ใหญ่ได้ออกเดินนะครับผม ถ้าผู้ใหญ่ได้ออกเดินก็จะได้ ดมกลิ่นนะครับช้างตัวอื่นเชือกอื่นที่เดินบริเวณแถวนี้นะครับก็ ถ้า ตกมันไม่ออกก็จะได้ ออกนะครับผม ก็ที่เราพูดไม่ใช่เป็นการพูดในทางอลามกเลือนอาจารย์นะครับผม เพื่อให้ความรู้ว่าช้างถ้าเขาตกมันออกก็จะพาเขาเดิน ให้เขา ได้สัมผัสกลิ่นช้างเชือกอื่นนะครับ ก็ น้ำมันก็จะไหลครับผม
อ๋อควานเลนว่า ให้พ่อใหญ่เดินค่ะเดินตามรอย
ครับ
จะมีช้างเดินผ่านเส้นนี้ค่ะ
จะมีช้างเดินบริเวณแถวนี้นะครับก็ ให้ผู้ใหญ่ได้สัมผัสกลิ่นช้างเชือกอื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าน้ำมันไม่ ออกก็ถ้าได้สัมผัสกลิ่นช้างเชือกอื่นเขาก็จะมีน้ำมันออกมานะครับผม
พ่อใหญ่เดินเร็วค่ะเดินไม่ทันเลย จำเอาเลยนะพ่อใหญ่ แผลโอ้ขออภัยค่ะ ขาที่บวมก็จะลดลงกว่าเมื่อวานมากค่ะ เพราะพ่อใหญ่ได้ออกเดิน
โอ้กล้วยพ่อใหญ่หวีใหญ่มากเลยครับนะครับสวนพ่อใหญ่
นี่
สวนของเราเองนะครับเป็นกล้วยข้างทางครับหวีใหญ่มากเลยครับ
ต้น กล้วยที่ข้างแปลงหญ้าของพ่อใหญ่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์หรือเปล่าค่ะเพราะว่าจะเข้าสู่ หน้าแล้งแล้ว หญ้าของพ่อใหญ่ก็เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ
เอาให้แวะซื้อน้ำมันก่อนครับ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนจ้า
แปลงยางของเราเองครับ
เติมน้ำมันหน่อย
มีเจ้าของไร่มาเองตามบายเลยพ่อใหญ่
เจ้าของไร่มาเอง
ครับ
ต้องขออภัยด้วยนะคะย้อนแสงค่ะขอหันกล้องก่อนนะคะ
บายเลยครับ แต่ก็จะกินแต่ของอร่อยครับกินแต่ยอดนะครับผม ทีนี้ต้องตามใจเขาครับช่วงนี้ครับผม
ก็จะเลือกกินแต่ยอดค่ะ กินแต่ยอดก็กินพ่อใหญ่กินเลย
จะได้มีกำลังวังชานะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงก็ตกมันนะครับเขาก็จะไม่กิน อาหารเยอะเหมือนแต่ก่อนครับ ก็จะกินแต่พออยู่ได้นะครับผม
พ่อใหญ่กินไม่เยอะค่ะ ก็จะดูซูบลงผิดตาเลยค่ะ ปกตินี้ท้องก็จะป่องเลยค่ะ
อากาศช่วงนี้ก็ ร่มรื่นดีมากเลยนะครับผม เสียงนกเสียงการ้องครับ
ก็ตอนเย็นค่ะ ช่วงเวลาตอนนี้
ก็เงียบสงัดดีมากนะครับผม อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับผม อุ่นขึ้นแล้วครับช่วงนี้ครับ
เริ่มอุ่นก็จะอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
อุ่นขึ้นเรื่อยอุ่นจนร้อนนะครับต่อไปครับ ต่อไปก็จะได้เปิดพัดลมนะครับทุกวันได้เปิดพัดลมนะครับผม ไป เดินต่อครับ ไปเดินไป
สลับงาหายข้างหนึ่งพ่อใหญ่
ครับเพราะว่าผมดันไม้หลุดออกข้างหนึ่งนะครับผม กลับไปแล้วก็เอาไป ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า จะได้งามจะไม่สึกหรอนะครับกลับไปถึงบ้านก็จะใส่ไว้เหมือนเดิมครับ
เอาไม่แวะแล้วพ่อใหญ่ต้นเขียวนั่นนั่นต้นหญ้า
ไม่ได้ครับ ทางนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานครับมี หญ้าพอได้แวะอยู่ครับ ข้างทางนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาไกลพอสมควรแล้วค่ะ ก็ได้พาพ่อใหญ่เดินทางกลับบ้านค่ะ หุ่นเพรียวเลยพ่อใหญ่ อะไรควาน
ก็ให้ได้สัมผัสนะครับจากเชือกอื่นครับ เพราะว่าเมื่อกี้หนุ่มดินเดินมา
อ๋อพ่อหนุ่มขนตางอน
จากบ้านข้างล่างนะครับผม
เดินมาเมื่อกี้
คุณชัยก็พี่ใหญ่ก็จะเริ่มสัมผัสกลิ่นครับเห็นไหม มือเขาครับเห็นไหม ถ้าได้สัมผัสกลิ่นก็จะมี น้ำมันไหลออกมานะครับถ้าออกนะครับ
ถ้าได้สัมผัสกลิ่นช้างเชือกอื่น
เห็นไหมครับดูที่มือของเขาครับเห็นไหม เขาจะสัมผัสมือเชือกอื่นครับ
ถ้าออกก็คือน้ำมันออก ถ้าไม่ออกแสดงว่าพ่อใหญ่ใกล้จะหายแล้ว หรือว่ายังไงควาน
ก็แน่นอนไม่ได้ครับเพราะว่าผู้ใหญ่นี้
เลน
ตกมันให้เหมือนใครครับผมเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ
ถ้าเชือกอื่นได้สัมผัสอย่างนี้น้ำมันจะไหลออกมาเลยใช่ไหม
ครับออกมาเลยครับผม
ค่ะแต่พ่อใหญ่ของเราไม่รู้จะออกหรือเปล่านะคะต้องไปดูที่บ้าน บางทีอาจจะไม่ออกตอนนี้
ออกตอนเย็นตอนเช้าก็ได้นะครับ ใครอยากจะไปเที่ยวหรือมั้ง มันไม่ค่อยออก แต่อยากไปเที่ยวแล้วมั้งครับ
อยากจะไปเที่ยวแล้วใช่ไหมพ่อใหญ่
ครับ ถ้าถึงที่9นี่ก็เดือนหนึ่งพอดีนะครับ ใครอยากไปเที่ยวแล้ว อยากอยู่บ้านแล้วว่า ถ้าได้ไปเที่ยวจะได้เห็นสาวๆนะครับ อยู่บ้านไม่เห็นสาวๆครับอยากไปเที่ยวนะครับ
พ่อใหญ่ก็จะเข้าทางที่หน้าบ้านของเราเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า พ่อใหญ่สัมผัส กลิ่นช้างเชือกอื่นนี้น้ำมันจะไหลออกหรือเปล่า
เนาะหมอยาอีกนะไปทางนั้นดี
เอาไปแล้วก็กินด้วยนะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็จะมา อยู่ที่โรงช้างใหม่ค่ะเพราะว่าโรงช้างเก่าเรา ล้างแผลก่อนที่จะพาพ่อใหญ่ออกเดินเล่นก็จะชื้นแฉะค่ะ ก็จะให้พ่อใหญ่มาอยู่ที่ โรงช้างใหม่ ก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะที่นอนของพ่อใหญ่
ใหญ่นี้ที่นอนเยอะนะครับ3ที่นะครับผม
ก็เวลานอนก็จะได้ไม่
พื้นแฉะครับ
ชื้นแฉะค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่มีแผลที่ขาได้นอนที่แห้งก็ จะเป็นผลดีมากค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันไหลหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวเดินมาถึงบ้านแล้วมาดูมีออกไหมครับ
ออกไหมพ่อใหญ่ออกไหมควานเลน
ก็ ถึงที่ปากนี่ครับ ไม่ไหลครับ
ซึมนิดนึง
ซึมๆครับแต่ขมับก็ยังบวมอยู่นะครับผม
ไหนอีกฝั่งนี้ค่ะออกไหม
ตรงนี้ฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับไม่ออกนี่บีบออกไม่รีดออกไม่ออกครับผม ก็ไม่ออกนะครับ จิ้มไอจูก็ไม่ออกครับ จูก็แห้งนะครับผม
ขาก็ ดีขึ้นมากค่ะดีขึ้นกว่า เมื่อวานมาก
ครับขาก็เริ่มจะ หายแล้วครับผม
ก็
ก็โอเคแล้วนะครับผม
ดีขึ้นมากค่ะ
ปลอดภัยดีแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ FC ทุกท่านครับได้รับชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องใหญ่
สวัสดีค่ะ
ครับหน่อยเสียหน่อยครับก่อนเลยครับก่อนเสียครับเลยครับ